เดี๋ยวให้กลับมาทุกท่านกันเลยนะผมหรือผม MiRaCleLive นะผมวันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว G333 นะผมหลังจากการที่ผมใช้งานมาประมาณร่วมๆเกือบ สองถึงสาม เดือนนะประมาณ สอง เดือนกว่าๆนะผมที่ผมใช้งานตัวนี้มานะผมก็จะมาสรุปได้ว่าอะไรยังไงก็จะมาพูดให้ฟังทั้งหมดเลยนะผมคือเจ้าตัวนี้สเปคคร่าวๆก็คือสายไฟนะผม ยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะผมนะครับผมยาว หนึ่งจุดแปด เมตรนะไม่ใช่ สอง เมตรนะผมใครที่จะใช้กับ พี ซี เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนผมใช้กับ พี ซี นะผมใช้กับคอมนะผมก็ต้องเสียบข้างหน้าเคสเอานะเพราะว่าถ้าข้างหลังเคสนี้ไม่ได้นะผมแล้วต้องอ่าพอเสียบไปเนี่ย ใช้ไมค์ไม่ได้นะผมสำหรับ พี ซี ใช้ไมค์ไม่ได้นะผมแต่ถ้าสำหรับโทรศัพท์หรือมือถือของเราเนี่ยเขาจะแถมเจ้าตัวนี้มาให้ครับตัวนี้ ตัวนี้มาให้นะผม คือเป็นสายเอ่อ สามจุดห้า นะผม to Type C นะผมสำหรับมือถือทั่วๆไปอยู่นี้ก็เป็น Type C กับทั้งหมดนะผมตัวนี้ก็เป็น Type C ให้นะผมส่วนจุกเนี่ยเขาจะให้มาทั้งหมดสามสีนะผมเอ้ยให้สามอันนะผมไอ้ที่เห็นเป็นสีฟ้านี่ไม่ใช่นะผมจริงๆผมไปใช้แทนตัวนี้นะจริงๆจุกจุกมันเนี่ยจุกสีขาวจะเป็นสีม่วงนะผมผมให้ดู ไอ้กล่องตัวนี้จะมีจุกไหมอ่านี่จริงๆเนี่ยจริงๆจุกสีฟ้าเนี่ยต้องอยู่ของอันนี้นะผมแต่ว่าผมไปผมถอดไปใช้ของไอ อันอันสีดำผมนะก็เลยเป็นสีฟ้ามันเลยมาอยู่กับสีม่วงนะผมงงไหมถ้างงก็ตามนั้นนะผมงงเหมือนกันนะพูดอะไรก็ไม่รู้นะเออพูดอะไรวะเนี่ยกู เออเป็นว่าผมเนี่ยสั่งมาทั้งหมดสองสีคือสีดำกับสีขาวนะผมจริงๆผมว่าผมจะปล่อยสีดำออกไปนะเพราะว่าผมชอบสีม่วงมากเลยสีม่วงค่อนข้างจะสวยนะผมสีม่วงอะสวยมากนะผมสีม่วงจะนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นเนี่ยหน้าจอคอมผมไหมนี่นะผมสีม่วงจะเป็นประมาณนี้นะผมสีม่วงจะสีอย่างนี้เลยสวยมากนะผมคือผมไม่เคยใช้จริงหรอกแต่ผมคิดว่าสีม่วงน่าจะสวยมากเพราะว่าไอตัวจุกมันเป็นสีเหลืองนี่ผมว่าสวยนะผมแต่รวมๆแล้วสีขาวก็สวยนะผมให้ท่านผู้ชมดูว่าสีขาวสวยไหมสวยนะ คือสายเนี่ยผมใช้มาประมาณ สามสี่ เดือนแล้วก็ยังไม่เลอะไม่ดำอะไรนะ เพราะผมดูแลค่อนข้างจะดีนะผมผมดูแลดีมากนะผมจริงดูแลดีมาก คือหูฟังอะไรเนี่ยต้องเช็ดบ่อยๆนะยิ่งเป็น in-ear ที่ควรที่จะเช็ดบ่อยๆเลยนะผมโอเคผมจะมาสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะผมสำหรับเจ้าตัว G333 หนึ่งงบประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยใครที่อยากจะได้ in-ear นะผม in-ear เนี่ย in-ear กับหูฟังที่เป็นหูฟังเล็กๆแล้วกันนะผมจะไม่เรียก in-ear แล้วกันหูฟังเล็กๆแบบเนี้ยในท้องตลาดทั้งหมดจะมีทั้งหมดประมาณสี่แบรนด์นะผมก็คือ เจ บี แอล นะผม เอ่อแล้วก็ เจ บี แอล ใช่ปะ เจ บี แอล หรือ เจ ไอ บี เจ บี แอล หรือ เจ ไอ บี มันคือ คือไอ้ที่ประกอบคอมปะเออแล้วก็ Logitech HyperX แล้วก็ Razer นะผม ผมจะแยกออกมาให้พูดฟังทีละตัวนะผมแต่ตัวนี้ผมจะขอแนะนำตัวเป็น Logitech ก่อนแล้วกันนะผมส่วน Razer นั้นผมค่อยพูดทีหลังนะผมถ้าให้ผมถามถ้าให้ผมตอบว่าเออสี่ตัวเนี้ยประมาณงบประมาณพันกว่า สองพัน กว่าเนี่ยควรเลือกตัวไหนผมคิดว่า เลือกตัวนี้ครับผม จริงๆ ผมว่าเลือกตัวนี้ครับ คือตัวนี้อาจจะ เล่นเกม พับ จี แบบ พี ซี คอมพิวเตอร์เนี่ย พี ซี เกม พี ซี เนี่ย อาจจะเสียงเบา เบา เบามากนะผม แต่ต้องพึ่ง sound card นะผม sound card ก็อันละร้อยสองร้อยก็ลองไปหาซื้อมาที่มันเปิดเป็นแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะที่มันเพิ่มขยายเสียงขึ้นมาได้ก็ลองไปหาดูนะผม หรือว่าถ้าดีๆก็เป็น จี หนึ่ง จี สาม อะไรนี้ก็เอาเอาไปเลยนะผมเอาที่มันเทพไปเลยนะผม แต่ถ้าในงบประมาณ สองพัน เนี่ย ถ้าจะซื้อมาแล้วแบบใช้ดีและแบบที่ผมคิดว่ามันดีและใส่สบายเนี่ย ผมขอแนะนำเป็นตัว Logitech นะผม แต่ถ้าใครแบบว่าซื้อมาโอ๊ยขี้เกียจต่อกับ ไอ้ sound card ก็ซื้อของ Razer หรือ HyperX มาก็ได้นะผม เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะพึ่ง sound card เป็นส่วนใหญ่นะผม อ้าวทำไมถึงพึ่ง sound card เป็นส่วนใหญ่แล้วทำไมถึงต้องเลือกตัวนี้อีกก็คือผมคิดว่า หนึ่งเลยคือใส่สบายมากนะผม ใส่สบายมากๆนะ ใส่แทบไม่รู้สึกเจ็บเลยนะผม ส่วนอ่า driver เขาเนี่ย เอ่อ เสียงนี่ค่อนข้างที่จะเบสแน่นมาก แน่นแบบแน่นมากนะผม ไอตัว HyperX ที่ผมใช้เนี่ยเบสไม่ค่อยมีนะผม ตัว HyperX อ่าสีแดงน่ะ จะเบสไม่ค่อยมีนะผม ส่วน Razer นี่จะหนักไปทางเสียงแหลมมากกว่าเสียงแหลมนี่ค่อนข้างที่จะแหลมทิ่มหูเลยนะผม แต่ตัวนี้นะผมถึงจะพึ่ง sound card ก็จริงนะผม แต่ว่า driver เสียงเขาเนี่ยเบสค่อนข้างที่จะแน่นมาเต็มเสียงชัดมากนะผมเบสนี่ค่อนข้างที่จะแน่นเลยนะผม เสียงแหลมเสียงกลางเนี่ยเสียงแหลมนี่ไม่ได้แหลมจนแบบแหลมแสบหูอ่าถ้าใครที่แบบอ่าถ้าซื้อไปแล้วแล้วใช้เลยเนี่ยอาจจะมีเสียงแหลมสักนิดนึงเพราะว่าหูฟังยัง อ่าเฟรมยังแข็งอยู่นะผมต้องทำการ burn สักนิดนึงนะผม burn ก็คือเปิดทิ้งไว้วันละแปดชั่วโมงให้มันครบสองร้อยชั่วโมงนะผมเอ้ยแปดชั่วโมงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า burn ให้มันครบสองร้อยชั่วโมงนะผมแต่ไม่ต้องเปิดทิ้งข้ามวันข้ามคืนนะผมอ่า ผมพูดถึงอะไรเสียงแหลม ค่อนข้างที่จะเคลียร์ไม่ค่อยที่จะแบบแหลมแบบปิดปิดหูไม่แหลมเหมือนกับ Razer นะผม เอ็ม โฟร์ เนี่ยเวลากดยิงเนี่ยเสียงแป้งแป้งแป้งใช่ไหมแต่อันนี้อาจจะแหลมแต่ว่าไม่ได้แหลมจนแบบรำคาญนะผมพอแหลมที่รับพอได้นะผมถ้าเต็มสิบแหลมเนี่ยผมให้จะมาสักแปดเสียงแหลมให้สักแปดแล้วกัน in-ear ประมาณพันกว่าบาทเนี่ยได้สักแปดนี่ก็ถือว่าดีนะผมส่วนเสียงกลางเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะผมค่อนข้างที่จะเคลียร์นะผม ระยะเท้าของ พับ จี ที่ผมลองดูแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ที่ผมลอง test ดูนะที่ผมคิดเองนะคิดว่าน่าจะประมาณหกสิบเมตรประมาณนี้นะหกสิบเมตรนี่ค่อนข้างที่จะได้ยินเสียงเท้า พับ จี Mobile นะผมแต่ พับ จี พี ซี นี่ผมก็ไม่เล่นนะผมผมเล่นไม่เป็นนะผมแต่คิดว่า พับ จี Mobile ประมาณหกสิบเมตรนี่ก็โอเคนะผมแล้วเสียงค่อนข้างที่จะชัดเจนด้วยซ้ายขวานี่เราแยกออกแน่นอนหลังเข้านี่แยกออกแน่นอนยกเว้นที่มีใส่สลับข้างจะแยกไม่ออกนะผมเออสลับข้างก็คือ มันจะมีเขียนออกบอกอยู่แล้วครับผมว่าขวาซ้ายนะผม left right นะผมนี่เห็นไหม เราจะเขียนตัวนี้ สักนิดนึงนะมันไม่โฟกัสให้ผมเลยนะ เอาเป็นว่ามันบอกให้แล้วกันเอาง่ายถ้าไม่อยากใส่ผิดก็คิดว่าเนี่ยเห็นป่ะปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยก็ให้ใส่ด้านขวานะผมส่วนอันนี้ให้ใส่ด้านซ้ายนะผมโอเคประมาณนี้สายก็เป็นสายแบนนะ เออผมพูดถึงไหนแล้ว พูดถึงไอ สเปคหูฟังมาเรียบร้อยหูฟังมาเรียบร้อยส่วนไมค์นะผม คือไมค์เนี่ยผมจะตัดคะแนนเรื่องไมค์มากๆเลยไมค์ถ้าเสียบกับมือถือผ่านตัวนี้ อ่าผ่านตัวนี้เสียงดีครับไม่ใช่ไมค์นะหมายถึงเสียงก็เสียงดีไมค์ก็เสียงดีปกติอยู่แล้วแต่ถ้าแต่ถ้าเสียบผ่านอันนี้แล้วเสียบใส่มือถือเนี่ยเสียงจะดียิ่งกว่าเสียบอันนี้ปกตินะผมให้เสียบอันนี้ไปด้วยถ้าใครเล่นผ่านมือถือนะผม พูดถึงเรื่องไมค์นะผมถ้าใครเล่นผ่านมือถือเนี่ยถ้าใครเล่นผ่านมือถือเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแบบผมหรอกคือเล่นผ่านมือถือไมค์มันขยับได้เฮ้ยเพื่อนซ้ายขวาขยับได้ใช่ปะแต่เราเล่นคอมเราซ้ายฝั่งนี้เราจับคีย์บอร์ดฝั่งนี้เราจับเมาส์เข้าใจปะคือมันก็ไม่มีเวลาเอาไปยกยกพูดเข้าใจปะเสียงเลยค่อนข้างที่จะเบาเวลาใครใช้ผ่าน มือถือเอ้ยใครใครใช้ผ่านคอมเนี่ยเสียงไมค์ค่อนข้างที่จะเบามากมากๆเลยนะผมต้องไปโหลดโปรแกรมแก้กันพอไปโหลดโปรแกรมเสียงก็เสือกแตกอีกแตกฟังไม่รู้เรื่องเสียงเพี้ยนเสียงไทยไปหมดเลยนะก็เลยไม่ค่อยแนะนำถ้าใครจะซื้อมาเล่นกับคอมเนี่ยก็ให้ไปซื้อไมค์แยกแล้วกันนะผมแต่เสียงค่อนข้างที่จะดีนะ ไมค์แยกที่ผมซื้อมาผมก็ไปซื้อไมค์ตัวนี้มานะผมก็ซื้อไมค์ตัวนี้มาอ่ะผมซื้อไมค์ตัวนี้มาเดี๋ยวไมค์ค่อยๆแนะนำนะผมจริงๆไอ้ที่มันคีบอยู่ตอนนี้คือขาไมค์ผมนะจริงๆไมค์มันจะอยู่กับขาไมค์จะติดอยู่ประมาณนี้กูเนี่ยกูจะรีวิวเลยกันแน่นะตอนนี้ โอเคไมค์ค่อนข้างที่จะดีนะสำหรับคนที่ใช้มือถือแต่คอมนี่ค่อนข้างที่จะ เออแย่สักนิดนึงนะผมส่วน อะไรอีกมันจะมีอะไรอีกอุปกรณ์ภายในกล่องนะผมก็จะมีทั้งหมดมีถุงผ้าด้วยนะแต่ถุงผ้าผมอยู่ในในห้องนะผมมีคู่มือมีจุกสามอันแล้วก็ dongle เหรอเขาเรียกว่า dongle เหรอ dongle นะผม ยู เอส บี ซี นะผมเขาเรียกว่า dongle เหรอผมก็เพิ่งรู้เพราะว่าผมเปิดเว็บดูอยู่นะผม โอเคก็รวมๆแล้วก็ประมาณนี้นะครับหมดแล้วนะผมเออน้ำหนักก็สิบเก้ากรัมนะผมน้ำหนักอะแดปเตอร์หกกรัมนะผมน้ำหนักนี้หกกรัมอันนี้สิบเก้ากรัมเบาเบาอยู่แล้วคือคือ มันจะไปหนักได้ยังไง in-ear ใช่ปะเบามากนะผมโอเค ประมาณนี้นะผมใครที่จะตัดสินใจซื้อก็ลองฟังคลิปผมเป็นแนวทางได้นะผมถ้าใครชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยสวัสดีขอลาไปก่อนนะผมบ๊ายบาย